วันนี้พาเพื่อนๆมาดูล้อ Yamaha XMAX 300 นะครับ ตอนนี้ผมจะมารีวิวแบบเต็มๆเลย มีคนขอมานะฮะว่าล้อ XMAX ที่ทำสีไปแล้วเนี่ย เปิดให้มาดูแบบสดๆเลยได้ไหมว่าเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูล้อหน้าก่อนนะครับ นี่ล้อหน้านะครับ อันนี้ล้อหน้านะ เป็นตัวสีพาเดอร์โค้ดนะ อันนี้สีสดๆ แบบไม่มีการปรุงแต่งเลยนะ สีเนี่ยเป็นน้ำเงินแคนดี้ ก็คือเป็นตัวเฉดเดียวกับ BMW S 1000 HP4 ตัวฉลามอ่ะนะครับ แล้วก็นี่ได้ทำการใส่จุกเลสแล้วมาดูครับ นี่ใส่จุกเลสจะเป็นประมาณนี้นะครับ จุกเดิมแกะออกนะฮะ นี่จุกเลสเนี่ยตัวในจะเป็นอย่างนี้ นะครับอันนี้ล้อหน้านะครับ ล้อหน้าฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะ นี่มาดูซูมดูใกล้ๆได้เลยนะครับ powder coat จะเนียนนะ ค่อนข้างจะเนียนตัวแลกเกอร์อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้พามาดูล้อหลังนะครับ นี่ล้อหลังก็จะประมาณนี้ อันนี้ล้อหลังนะ สีเฉดจะตรงกันเป๊ะเลยนะครับ ความเนียนของแลกเกอร์คือสี